พี่กันคะ การให้ลูกกินอาหารตามวัยควบคู่กับนมแม่ ต่อเนื่องถึง 2 ปี หรือนานกว่านั้นดีอย่างไรคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่ต้องกลับไปทำงาน แต่ต้องการให้ลูกกินนมแม่อย่างต่อเนื่อง 2 ปีขึ้นไปควรทำอย่างไรคะ
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมคุณแม่ก่อนเลยนะคะ ที่ตั้งใจจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตามสูตร 1-6-2 ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะยังมีอีกหลายคนเข้าใจว่านมแม่จะมีประโยชน์แค่ช่วง 6 เดือนแรกเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วนมแม่เปรียบได้กับวัคซีนหยดแรก ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ช่วยให้ลูกฟื้นตัวเร็วหากเจ็บป่วย และยังมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ ระหว่างการให้นมและการเพิ่มขึ้นของ IQ ลูกน้อย อีกทั้งยังสร้างความรู้สึกผูกพันและปลอดภัยให้แก่ลูกน้อย และยังมีผลดีต่อตัวคุณแม่อีกด้วย ช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ และเบาหวาน อีกทั้งยังช่วยประหยัดค่านมผง และค่ารักษาพยาบาลของลูกน้อยอีกด้วยค่ะ เมื่อลูกน้อยเริ่มโตขึ้น นมแม่อย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของลูกน้อย จึงต้องกินร่วมกับอาหารตามวัย เพื่อได้รับสารอาหารครบถ้วนตามความต้องการของลูกค่ะ ในช่วงวัย 6-12 เดือน นมแม่ยังเป็นอาหารหลักสำหรับลูกน้อย และควรเริ่มอาหารตามวัยร่วมด้วยค่ะ และในวัย 12 เดือนขึ้นไป อาหารตามวัยจะเป็นอาหารหลักของลูก โดยมีนมแม่เสริมต่อเนื่องไป แม้ว่าลูกจะอายุ 1 ปีไปแล้ว นมแม่ก็ยังมีประโยชน์มากๆค่ะ เช่น มีสารอาหารสำคัญและวิตามินที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโต และพัฒนาการของลูกค่ะ มีแอนติบอดีและสารภูมิคุ้มกันที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ และลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยค่ะ มีสารอาหารในนมแม่ เช่น DHA ARA ที่ช่วยพัฒนาสมองและระบบประสาท การให้นมแม่ช่วยสร้างสัมพันธ์ และความผูกพันระหว่างแม่และลูกการให้นมแม่เป็นเวลานานลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวานประเภทที่ 1 และ 2 โรคอ้วน โรคหัวใจ นมแม่มีพร้อมเสมอ ไม่ต้องเตรียม หรือปรุงรส ทำให้เป็นทางเลือกที่สะดวกสบายสำหรับคุณแม่และลูกนั่นเองค่ะ พี่กันขอแนะนำวิธีที่ทำให้คุณแม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ยาวๆได้นะคะ หากที่ทำงานอยู่ใกล้บ้าน คุณแม่สามารถกลับมาให้นมลูกช่วงพักงานได้ค่ะ อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะหากที่ทำงานอยู่ไกลบ้านควรสำรวจว่ามีสถานรับเลี้ยงเด็กอยู่ใกล้ที่ทำงานหรือไม่ เพื่อให้คุณแม่สามารถนำลูกไปฝากเลี้ยงได้ ซึ่งทำให้คุณแม่สามารถให้นมลูกในช่วงพักหรือช่วงกลางวันได้เช่นกัน หากไม่มีทางเลือกข้างต้น คุณแม่จำเป็นต้องฝากลูกไว้กับญาติ หรือพี่เลี้ยงที่บ้าน พี่กันก็มีวิธีแนะนำให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะยาวได้ค่ะ ให้ลูกดูดนมแม่อย่างเดียวให้เต็มที่ตลอดระยะเวลาที่พักหลังคลอด ฝึกการบีบเก็บน้ำนมเพื่อเก็บน้ำนมไว้ในตู้เย็น ฝึกให้ลูกดูดนมจากถ้วยหรือแก้ว พร้อมทั้งฝึกญาติหรือพี่เลี้ยงที่จะช่วยดูแลในช่วงกลางวัน ให้ป้อนนมจากถ้วยหรือแก้ว ในกรณีที่ไม่สามารถให้ลูกดูดนมจากเต้าได้ด้วยตัวเอง ควรฝึกประมาณ 2-4 สัปดาห์ก่อนกลับไปทำงาน และควรฝึกทุกวันเพื่อให้ลูกปรับตัว ให้เคยชินจากการรับน้ำนมจากถ้วยหรือแก้ว ควรบีบนมเก็บไว้ก่อนการฝึกป้อน แช่ไว้ในช่องแช่แข็งล่วงหน้า จะทำให้ลูกได้รับนมแม่ตลอด ขณะที่แม่ออกไปทำงานนอกบ้าน เมื่อต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ควรให้ลูกดูดนมให้อิ่มก่อนแม่ออกไปทำงานนอกบ้าน และควรบีบนมเก็บไว้สำหรับมื้อกลางวัน โดยให้ญาติหรือพี่เลี้ยงป้อนนมด้วยถ้วยหรือแก้ว โดยพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ขวด หัวนมยาง เพราะจะทำให้ลูกติดหัวนมยาง ไม่ยอมดูดเต้านมแม่ นมแม่ยังเป็นแหล่งสารอาหารที่ดีเยี่ยม ประหยัดและปลอดภัย ถือเป็นอาหารเพื่อสุขภาวะที่สำคัญที่สุด อย่าลืมรหัสไม่ลับของพวกเรานะคะ 1 6 2 1. ให้นมแม่ทันทีในช่วง 1 ชั่วโมงแรกหลังคลอด 6. ให้นมแม่อย่างเดียวในช่วง 6 เดือนแรกหลังคลอด 2. ให้นมแม่ต่อเนื่องควบคู่กับอาหารตามวัย ตั้งแต่เดือนที่ 6 ไปจนถึงลูกอายุ 2 ปีหรือนานกว่านั้น เพราะการได้รับนมแม่และการเลี้ยงดูที่เหมาะสมอย่างมีคุณภาพ เป็นรากฐานที่จะพัฒนาเด็กไทยให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง พัฒนาการสมวัย และส่งผลดีรอบด้าน เพื่อให้ลูกพร้อมใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีคุณภาพค่ะ